มาถึงโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมใกล้ๆกับสุวรรณภูมิเนาะ จะนอนที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นไปส่งคุณลุงที่สนามบินแต่เช้านะคะ What time you uh, What time we go airport?
Eight, eight thirty in the morning.
Eight thirty on the morning. แปดโมงครึ่งเดี๋ยวเราไปส่งคุณลุงที่สนามบินนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้ เหนื่อยมากเลยขับรถ How how hour ที่รัก How hour we drive?
Mm. Seven, I think, hour.
Seven ประมาณเจ็ดเจ็ดชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่เหนื่อยมากเลยตอน